อ่าสวัสดีนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ต่อจาก part ที่แล้วเนาะที่เป็น สิบ trick ก็ผ่านไปแล้ว ห้า trick นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่านไปแล้วนะ ใครยังไม่ดูก็กลับไปดูได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปนี้จะมาต่ออัน trick ที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ขอบคุณครับ รับชมกันได้เลย ไปต่อกัน trick ที่ หก เลยนะครับ trick ที่ หก จะเรียกว่า trick ไหมอืม เรียกว่าความเห็นของผมแล้วกัน อันนี้ ถ้าเกิดคุณมี scroll เหลืองอยู่อะจะเปิด ตู้นี้ ใช้พรเอาพรธรรมดาตรงนี้หรือว่าจะมาเปิดตู้ rate up อันนี้ดี เปิดแบบไหนดี ทีเนี้ยผมไปคำนวณมาแล้ว ตู้ธรรมดา คุณเปิดทุกๆ เจ็ดสิบ ครั้งจะได้ scroll สี่ถึงห้า ดาวหนึ่งใบ นี่นะ เจ็ดสิบ ครั้งจะได้ scroll นี้หนึ่งใบนะครับ ทีเนี้ยทุกๆ หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ยจะได้ ห้า ดาวประมาณ หนึ่ง ตัว นี่คือค่าเฉลี่ยนะ ค่าค่าเฉลี่ยจากที่ผมกดมาผมดูหลายๆช่องแล้วก็จากที่เกมบอกครับ นี่โอกาสได้มอนห้าดาว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยออกหนึ่ง อ่าก็ที่ผมกดมาก็ร้อยออกหนึ่งจริงๆสำหรับใครที่มากหรือน้อยกว่านี้ก็คือตามนั้นครับ ผมมันคือค่าเฉลี่ยครับ มันคือสถิติมันคือการ random ครับอ่าแต่ว่าสถิติก็คือสถิติมันเอามาช่วยได้ คุณจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณนะอ่า ก็คือ ผมตีว่า เจ็ดสิบ ใบได้หนึ่งใบใช่ไหมกด เจ็ดสิบ ครั้งเหลืองจะได้ใบสี่ถึงห้าดาวหนึ่งใบเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด สองร้อยสิบ roll สองร้อยสิบ roll จะได้เนี่ยสามใบ ทีเนี้ยไอใบนี้สามใบอ่ะเรามาดูที่ตรงนี้ได้ครับ probability ขวาบนเนี้ย มันจะออกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะได้ ห้า ดาวใช่ป่ะ สามใบอ่ะ มันต้องมีโอกาสได้ ห้า ดาวที่สัก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้ สาม ใบได้ ห้า ดาว หนึ่ง ตัว เพราะฉะนั้นแปลว่าแปลว่าดวงปกติแล้วโดยคนปกติแล้ว คุณกด scroll เหลือง สองร้อยถึงสองร้อยสิบ ใบเนี่ย คุณจะได้ ห้า ดาวแค่ สอง ตัวครับ แต่ถ้าคุณมากดตู้ rate up อ่ะ โอกาสออกมันเท่าเดิมไงหนึ่งร้อยได้หนึ่ง หนึ่งร้อยได้หนึ่ง แต่กด สองร้อย ใบคุณได้การันตีอีก หนึ่ง ตัว แปลว่าคุณได้ สาม ตัว จากการกด สองร้อย ครั้ง เออ แปลว่ามากดตู้ rate up อ่ะมันคุ้มกว่าที่จะไปกดหาพร ทีนี้พรคุณกดในกรณีไหนอ่ะผมกดในกรณีไหนแล้วกัน ผมกดในกรณีที่ผมจะเอาด้วงด้วงแสง เออ คืออันนี้ผมเพิ่งมานั่งคิดเนาะว่าแบบกดแบบไหนคุ้ม ซึ่งผมก็เพิ่งมาคิดออกนี่แหละว่าเออ กูกดตู้การันตีคุ้มกว่าจริงๆ เอาเอาออไฟมาใส่ทำไมตรงเนี้ย เอาออกไปเลย มันไม่คุ้ม มากดตรงนี้คุ้มกว่า เออ ตอนนั้นโง่เอง เออ ตอนนั้นผมโง่เอง พลาด เออ ก็คือพรอ่ะไว้หาแสงมืด ถ้าหา ไอ ดี ใหม่คุณต้องหาแสงมืดสามตัวครับ มาใส่ตรงเนี้ยสามตัวคุ้มสุดครับ ที่เหลือรอกดตู้ rate ครับ สุดท้ายแล้วคุณต้องการตัวซ้ำมาเพื่อ up skill ครับ คือมันไม่ใช่แค่ awake คุณจะบอกว่า เออ เดี๋ยวใช้ devil มืดได้อะแต่ผมบอกเลยว่าไม่พอ ไม่พอ เออ คือเนี่ย ไอ ดี ผมอะ skill ไม่เต็มเห็นไหม สุดท้ายก็ต้องเปิดต้องเปิดตัวซ้ำมากินอยู่ดีป่ะ นี่ใส่ devil ไปสี่ใช่ป่ะ เออนี่ devil ไปหก เออ คือ skill มันไม่เต็มเห็นปะเห็นปะว่า skill มันไม่เต็ม ยังไงคุณก็ต้องเปิดเอาเศษซ้ำอะมาอัพ อีกที่สำคัญคือเศษซ้ำอะมันก็ให้ stat เพิ่มด้วยไง อย่างเช่น Oracle ไฟอะ มันเพิ่ม มันเพิ่มแม่นยำอะเห็นปะ คุณลองคิดสภาพเดี๋ยวคนเปิด สิบสี่ ตัวได้แม่นยำยี่สิบอะ แล้วคนที่เปิดแค่ตัวเดียวแล้วบอกว่าเออพอแล้วเหลือเปิดสี่ตัวเอาแค่เอาไว้ห้าอย่างเงี้ยไอ้สี่ห้าตัวเนี่ยเอาไว้สิบไอ้ได้แม่นยำสิบกับคนที่ได้แม่นยำยี่สิบมันต่างกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ สิบกับยี่สิบ การ build rune การทำของต่างกันหมดเลย เออเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วผมว่ายังไงก็ต้องก็ต้องหาเศษน้องหรือหาอะไรน้อง ก็คือถ้าเกิดจะกดอะนะ ผมก็แนะนำว่ากดตู้ limited ดีกว่าครับ อย่าไปกดใบเหลืองธรรมดาเลย เออสำหรับคนที่ อยากเล่นแบบประหยัดจริงๆแล้วกัน ผมไม่ไม่ไม่อยากใช้ว่าเติมน้อยเติมเยอะหรืออะไรนะ ใช้ว่าประหยัดแล้วกัน ประหยัดที่สุดในงบที่เราตั้งไว้เพื่อเล่นเกม อ่ะ เป็นคำพูดที่ดูดีนะ โอเค ไปต่อครับ trick ที่เจ็ดที่ผมจะแนะนำคือการดองตั๋ว ทุกวันนี้ อีเวนต์มันไม่ได้น่ากด ผมบอกตรงนี้เลยว่าอีเวนต์นี้มันไม่ได้น่ากด อีเวนต์นี้ ให้ห้าดาวแค่หนึ่งตัว ให้เศษอื่นๆเยอะแยะมากมายเลย มันสู้อีเวนต์จินน้ำไม่ได้อะครับ เนี่ยผมดองตั๋วมา สี่ร้อยหกสิบ ใบ อันนี้ผมก็ไม่ได้กดเลยเนาะ สี่สิบแปด ใบละ เนี่ยคุณดูนะ เนี่ยแลก scroll ห้าดาวได้หนึ่งใบ แลก scroll สี่ถึงห้าดาวได้อีกห้าใบ กับ อีเวนท์ที่ผ่านมาเนาะ อีเวนท์ที่ผ่านมาจินน้ำอะอ่ะ จินน้ำเรียกว่าได้ห้าดาวไปสิบห้าตัว ไอ้สิบสี่เนี่ยมันคือสิบห้าตัวนะ เออ ได้จินน้ำมาสิบห้าตัว มากกว่าสิบห้าตัวต้องใช้คำนี้ เพราะว่ามันเต็มสิบห้าไง มันอาจจะเป็นสิบเจ็ด สิบแปดตัว ผมจำตัวเลขไม่ได้ละ หรือว่า ล่าสุดเลย พัดลม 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 พัดลมอยู่ไหนครับ นี่ ผมได้มาหกตัว ห้าหกตัว เออ อันนี้คือผมไม่ได้ ไม่ได้ปั๊มอะไรนะ เพราะผมรู้สึกว่าพัดลมผมก็ไม่คุ้มที่จะกดอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยได้รีตั๋ว ไม่ค่อยใช้ ไม่ค่อยได้ใช้ตั๋วรีดันหาตัวพัดลมเท่าไหร่ ผมจะรอตัวหลังจากนี้มากกว่า คือรอตัวที่มัน work กว่านี้ แต่ดูจากกิจกรรมต่อจากพัดลมก็คือกิจกรรมเนี้ยทำให้ผมรู้สึกแบบ เออ เดี๋ยวรอบหน้ามาเนี่ยพัดลมกูก็แลกแล้วล่ะ กูใช้ตั๋วแล้ว กูไม่ดองแล้ว อย่างน้อยนะ ผมเอาเศษห้าดาวอะ มาแลกตรงนี้ได้อะ เออ โอ้ทำไมไม่มีคีย์น้ำนะ ถ้ามีคีย์น้ำมันจะแลกแล้ว เออ อย่างน้อยก็เอาเศษห้าดาวมาแลกตรงนี้ได้ไง หน้านี้เนาะ ใช้ เนี่ยสามเศษใช่ปะ เศษ เอ่อ แลก แลกเศษห้าดาวหนึ่งเศษใช้ห้าดาวเศษสามเศษในการแลก ก็คือเอาเศษพัดลมอะมาแลกตรงนี้ได้ เออ เพราะฉะนั้นอีเวนต์ตอนนี้ดูไม่คุ้มเลย ยังไม่ชอบยังไม่โดนใจก็ดองตั๋วไปครับ ดองไปไม่เสีย ไม่เสียอะไรเลย แค่ดองไว้รอใช้ได้ ไม่ต้องรีบ โอเค ต่อไป ต่อที่ Tip and Trick ที่แปดนะครับ อ่ะ การคัด rune อย่างง่าย เออ ง่ายจริงไหมวะ เหงื่อ เหงื่อแตกเลย คือผมมีเทคนิคการคัด rune ในแบบของผมเองเนาะ ก็ ผมจะใช้การนับแต้มเอา อันนี้เป็น rune เลือดใช่ไหม rune เลือด stat ที่ผมจะมองหาคือ เอช พี เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์ต้านทาน แม่นยำเอฟเฟก ประมาณสี่ค่านี้ เออ เอช พี เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยผมให้หนึ่งแต้ม แต่พอเป็น เอส สี่ ผมให้สี่แต้ม rune เบอร์หนึ่ง เบอร์สามเบอร์ห้า ถ้าอยู่ที่ประมาณสี่แต้มห้าแต้ม ผมจะเอาไว้ใช้ ถ้าต่ำกว่านั้นผมย่อยทิ้งหมด ย่อยอาจจะเก็บไว้เพื่อส่งต่อให้ rune อื่นก็ได้เนาะหมายถึงก็คือย่อยนั่นแหละ เออ <coughs> ก็คือนับคะแนน rune เอา ส่วน rune เบอร์สองสี่หกอะครับ เนื่องจากออฟหลักมันหายากใช่ไหมเราต้องเอาออฟรองที่ตรงด้วยอะมันยาก ผมก็จะอะลุ่มอล่วยหน่อยนึงอย่างเนี้ยได้ เอช พี เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วก็มีต้านทานสอง Attack สามที่ผมไม่ค่อยมองเลยนะ ไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับสำหรับตัวนี้ <coughs> เออ ก็อันนี้ อันนี้ก็คือสองคะแนนก็คือต้านทานสองคะแนน อ่ะ เอช พี เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม crit rate ก็อาจจะพอได้นะ แต่มันก็ crit rate รวมๆมันต่ำอาจจะไม่นับแล้วนะ ก็เป็นต้านทานสองแต้มอย่างนี้เนาะ เอ่อผมจะให้ดูเป็น จิน อ่ะ อันเนี้ยห้าคะแนน crit rate สอง เอส สอง crit rate เอส สาม crit damage แล้วเป็น เอช พี เอส สอง เอช พี ก็ก็ต้องใช้นะ ต้องมีติดติดไว้บ้างนะสำหรับตัว damage อ่ะ เออ ไม่งั้นตัวจะบางไป ก็ rune แบบนี้ผมคิดว่าดีมาก ๆ เลยก็คือเป็น เอส ห้า เนาะ เอส สองบวก เอส สาม ใช่ป่ะ เป็น ห้า คะแนน ห้า คะแนนมีห้อยเลือดมาหน่อยหนึ่งเนี่ยคือ ห้า คะแนนผมเก็บแน่นอน เออ crit damage crit rate สอง Attack เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ไม่นับนะ อาจจะเอ่อครึ่งหนึ่งครึ่งสักครึ่งคะแนนเป็น สอง คะแนนครึ่งอย่างเงี้ย เออ ประมาณเนี้ย วิธีวิธีคัด rune ผมจะเป็นประมาณนี้เนาะ เนี่ยเซต crit damage เป็น เอส สี่ crit rate ก็คือ สี่ แต้มก็คือใช้แน่นอน อ่า ทีเนี้ยเราก็ต้องดู ไอ ดี เราว่า คะแนน rune คะแนนของ rune เฉลี่ยแล้วใน ไอ ดี เราอะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเกิดส่วนมาก rune เราอยู่ที่คะแนนประมาณ สี่ สี่ หมดเลย สี่ ขึ้นไป ถ้าเราบวก rune มาแล้วมันได้ไม่ถึง สี่ คุณก็ย่อยทิ้งไง เออ ง่ายไหม อย่างเงี้ย rune เอช พี Attack คีอืม อาจจะใช้ในตัวที่เป็น เอช พี แล้วเป็น damage ไหม เอช พี แล้วมี crit rate ลบให้ลบให้ลบ Attack เปอร์เซ็นต์ออกไปเลยนะ ก็เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์กับ crit rate ก็พอมีตัวใช้นะ แล้วตัวที่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วมี def ห้อยก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ เออ ตัวอย่างนะตัวอย่างอ่ะ นี่ผมจิ้ม random เลยนะ rune เลือด มีออฟเลือดสอง มีหลบสอง อืม ก็เข้าเข้าเคสเดียวกับเมื่อกี้เนาะ ก็คือสาย เอช พี ที่มีคี เอช พี ที่มี damage เนาะ เอช พี สอง crit rate สอง ก็อาจจะได้ใช้ เนี่ย แต่คืนนี้ผมคัดมาระดับหนึ่งแล้วไง มันก็เลย เอ่อ หาตัวอย่างที่มันไม่ดีไม่ดี ไม่ค่อยได้ นี่ def สอง เอช พี สอง นี่คือสี่แต้มเลยครับ อันนี้ดีครับ มีห้อย crit damage เผื่อ เผื่อ เผื่อเล่นคิเมล่าน้ำอะไรอย่างงี้นะ เออ Attack สี่ อันนี้ อันนี้ผมย่อยนะ รอย่อยแล้ว อันนี้รอย่อยแล้ว Def ก็คือใช้กับตัวที่เล่น Def สูงๆใช่ไหม เราต้องมีคีย์ก็คือคิเมล่าน้ำ แต่ว่ามันเป็นแค่สองไง ผมว่าน่าจะมีดีกว่านี้ก็อาจจะย่อยทิ้งไป อ่ะ ก็วิธีนับคะแนน rune ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปแยกอีกทีนึงว่าแบบ แยกคัดลึกๆแล้วอ่ะทำยังไงบ้างเนาะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆเวลานับคะแนนแล้วกัน ก็ให้รู้ไว้ว่า rune สาย Attack rune crit damage rune crit rate rune เซตเซต crit rate กับเซต crit damage อ่ะ เราจะใช้เราจะใช้ เอ่อ เราจะนับคะแนนให้ crit rate crit damage Attack เปอร์เซ็นต์เป็นหนึ่งคะแนน แล้วมารวมกันถ้าเกินสี่คะแนนเราจะใช้ต่อ ถ้าไม่ถึงเราก็ลบทิ้ง ประมาณนั้น อ่ะ ต่อไป trick ที่เก้านะ ล็อกเป้า อันนี้สั้นๆเลย ล็อกเป้าไปที่เกมนะครับ ระบบนี้เพิ่งเข้ามา ใช้แล้วชีวิตดีครับ Enemy Monster Pick ตรงนี้นะ ถ้าปกติจะเปิดไว้อยู่ ถ้าเรากดใน เก้า วี เก้า อ่ะ มันจะมีมอน จะมีตัว จะมี summoner ใช่ไหม แล้วก็มีมอนอีกสามตัวแบบเนี้ย เวลาเรากดไปเราจะติด เรา เราจะติดมอนใช่ไหม เราติดแวนลม จะติดนกแก้วน้ำ คือเราอยากคลิกคีย์หน้า มันคลิกไม่โดน หมายถึงว่าตัวศัตรูนะ มันคลิกไม่โดนทำยังไง ก็มาที่ตรงนี้ครับเกม แล้วก็ติ๊ก enemy monster pick เป็น off คุณจะไม่สามารถคลิก monster ของคู่ต่อสู้ได้ครับ คุณจะคลิกไปแล้วโดนแต่ตัวศัตรูเราจะโดนคีปคีหน้าออเบียเท่านั้น อ่า ต่อไป tip ที่สิบครับ อุปกรณ์ซ้ำให้เก็บไว้ครับ ทิปสุดท้ายของคลิปนี้ คอแตกแล้วตอนนี้ อุปกรณ์พวกนี้ครับ มันเก็บไว้นะ เพราะว่าเรามารวมตรงนี้ได้ครับ อ่า เผื่อใครยังไม่ทราบเนาะ เนี่ย คุณก็ใส่ไป ไอเทมชิ้นแรกที่คุณคลิกไปอยู่ตรงกลางเนาะ ไอเทมตรงกลางคือสิ่งที่คุณจะได้ อย่างอันเนี้ย คุณใส่แหวนไปอ่ะ ก็จะได้แหวน แต่จะเป็นแหวนเซตไหนไม่ทราบนะครับ อีกสองชิ้นใส่อะไรก็ได้นะ ที่ดาวเท่ากัน ที่ดาวเท่ากันนะครับ เออ อย่างเงี้ยผมใส่สร้อยใส่แหวนใส่แหวนไปแล้วผมกดครับ เห็นปะมันก็ได้แหวนมาแต่ว่าเป็นแหวนวงไหนก็ไม่รู้นะ นี่แหวนอะไรเนี่ย ได้เซตอะไรมาไม่รู้เนี่ย เซตใหม่อ่ะเนี่ย เออ Monster Damage Attack ก็ดีนะ <laughs> เออ ก็ดีนะ กดล็อกไว้ก่อน อ่ะ โอเค ก็ของที่คุณลงดันน่ะ พวกเนี้ย คุณจะบอกว่าแบบ เออ ลงไปไม่ได้ใช้แล้วนี่พวกเนี้ย อย่างเงี้ยสองดาว สองดาวม่วงไม่ได้ใช้แล้วป่ะ ผมไปใช้สี่ดาวม่วงหกดาวแล้วอะไรเงี้ย ก็เก็บไว้ครับ เอาไปผสมได้นะ เซต คุณอาจจะไม่เซต ไม่ได้ใช้เซตปราสาทขาว คุณอาจจะใช้เซตเซตนาฬกะ คุณก็แค่เอาเซตปราสาทขาวไปผสมกัน เผื่อจะได้เซตนาฬกะ โอเคปะก็คือเอาไปผสมออกมา แค่นั้นแหละครับ โอเค ถ้าเกิดชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะ จะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย